เสือใหญ่สเปเชียล สาม ไอ พี โอ พร้อมลุย ความเชื่อมโยงที่แท้จริง เจ้าของบทความ เจรัชดา ดับเบิลยู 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 ดอท ฮุนสมา ดอท คอม เสนอความจริงทุกการลงทุน ปีที่ แปด วันที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดัชนีตลาดปลายสัปดาห์และสิ้นเดือนตุลาคมปิดที่ หนึ่งพันสามร้อยเก้าจุดห้าศูนย์ จุดลดลงลบ ห้าจุดหนึ่งห้า จุด ลบ ศูนย์จุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ มูลค่าซื้อขายทั้งวัน สามหมื่นสองพันห้าร้อยห้าสิบสองจุดสี่แปด ล้านบาทตลาดรับรู้ปัจจัยภายนอกแล้วแต่ไม่มีปัจจัยใหม่ที่จะช่วยสนับสนุนดัชนีเซ็ตยืนไม่ไหวที่ หนึ่งพันสามร้อย จุด กลุ่มที่มีผลกระทบต่างๆมากที่สุดคือต่างชาติทิ้งหุ้นลงลบ ห้าร้อยสามสิบเจ็ด ล้านบาทกองทุนลบ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบห้าจุดเจ็ดห้า ล้านบาทและพอร์ตบริษัทหลักทรัพย์ลบ เจ็ดสิบเก้า ล้านบาทแต่รายย่อยกลับซื้อเข้ามาบวก สองพันสามร้อยสามสิบสองจุดหกเจ็ด ล้านบาท ถ้าดูสภาพตลาดก่อนจะเห็นว่ามีการเปลี่ยนเป็นการขายเกินกว่าซื้อจึงเป็นสาเหตุที่ทำให้ตลาดลงลงไปก่อนจะมาถึงราคา สาม หุ้น ไอ พี โอ น้องใหม่คือ WASH MRDIYT MMM ซึ่งมีราคา ไอ พี โอ แอบแรงอยู่ที่ ห้าถึงเก้า บาท วันที่ สาม พฤศจิกายนหุ้น ลอนดรีย์ ยู WASH เข้าตลาดใหม่วันแรกซึ่งมีผู้ร่วมก่อตั้งคือ กวินกลองกระโทก ผู้มั่นใจว่าจะเป็นหุ้นคุณภาพที่สร้างผลตอบแทนน่าพอใจ และได้รับการตอบรับดีจากนักลงทุน ต่อมาเป็นหุ้น มิสเตอร์ ดี ไอ วาย โฮลดิ้ง ประเทศไทย แมดี ผู้นำธุรกิจค้าปลีกสินค้าตกแต่งบ้านที่เข้าตลาดเซ็ตวันที่ ห้า พฤศจิกายน มูลค่าระดมทุนสูงถึง ห้าจุดหก พันล้านบาทขายหุ้นละ แปดจุดหกศูนย์ บาท ซึ่งเป็นหุ้น ไอ พี โอ ที่มีมูลค่าตลาดสูงที่สุดใน สาม ปีที่ผ่านมาและใหญ่ที่สุดของปีนี้จริงๆแล้วตลาดแบบนี้คิดยังไงกันอีเจ๊ ก็แอบกลัวอยู่เหมือนกันว่าจะเป็นอย่างไร หุ้น MMM Capital MMM ผู้ให้บริการด้านตัวแทนการขายอสังหาริมทรัพย์ครบวงจรก็เข้าตลาดใหม่วันที่ เจ็ด พฤศจิกายนมีราคาโพที่ ห้าจุดห้าศูนย์ บาท แต่หากเป็นโรบอทเทรดก็อาจจะเตะตัดขาวันแรกเหมือน เอ ที แอล เอ เอส เอ็ม เอ เอส ที อี ซี ก็ได้จึงต้องติดตามดูให้ดีนะเจ้ากะเพราะการซื้อขายเทียมชักเข้าชักออกจะทำให้นักลงทุนหวาดผวาจริงๆมีข่าวดีลของ BANPU ที่ควบคุม BPP ก็ปั้นนูโคด้วยแผน ห้า ปีทุ่มเงินลงทุนกว่า สามพัน ล้านดอลลาร์เพื่อรุกธุรกิจก๊าซและไฟฟ้าผ่านการสวอปหุ้น BANPU และ BPP ซึ่งฟังดูแล้วดีๆแต่ถ้าถามคนถือ BPP ที่ติดดอย ไอ พี โอ ยี่สิบเอ็ด บาทก็จะต้องตอบว่าสุดช้ำกันเลยทีเดียวจากราคารับซื้อ สิบสาม บาทที่เป็นการ discount ตั้ง สามสิบแปดจุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ ทีเดียวเชียวสุดท้ายอีเจเชื่อว่ายังไงก็ต้องสวอปหุ้นและถือว่าเป็นนักลงทุนหกก็แล้วกันเพราะเกมเปลี่ยนที่เกิดขึ้นซึ่งช่วยลากหุ้น BPP จากหุ้นต่ำสิบมายืนแถว สิบสองจุดแปดศูนย์ บาท คาดว่านูโคจะเข ห้า เทรดเซ็ตไตรมาสสาม หกสิบเก้า DELTA เดอะแบกก็ต้องแบกต่อไม่ไหวตลาดขยาย cash balance ยาวถึง ยี่สิบ พฤศจิกายนนี้ตลาดหุ้นไทยทรงเป๋ๆหน่อยละคราก็นางเป็นเสาค้ำยันมานานคิดจะลากคิดถึง DELTA คงลงหาพื้นฐานนั่นละครานั่งทับมือไว้ทำใจร่มๆก็ต้องสงสัยว่าพงศักดิ์โล่ทองคำจะนอยเพรนอยจากการถูกกลต.ปรับ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ลบอินไซต์หุ้นสเวียหรือไงจู่ๆก็ประกาศตั้งโต๊ะรับซื้อหุ้นสเวียจากรายย่อย สี่ร้อยเจ็ดสิบ ล้านหุ้นเศษหรือ ยี่สิบเอ็ดจุดแปดสามเปอร์เซ็นต์ และเพิกถอนออกจากตลาดหุ้นซึ่งหุ้นตัวนี้อยู่ในตลาดหุ้นไทยมา สามสิบหก ปีเต็มๆ สุดท้ายท้ายสุดสี DELTA เพนก็จับมือพันธมิตรธุรกิจและหนึ่งในนั้นมีองค์การเภสัชกรรม จี พี โอ ทุนฝ่ายละ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของทุนจดทะเบียน สามร้อยหกสิบ ล้านบาทเพื่อปูพรมศูนย์กระจายสินค้าเภสัชกรรมเริ่มเห็น จี พี โอ เปิดร้านยาเวชภัณฑ์บนสถานี บี ที เอส ศาลาแดงแล้วหนึ่ง เจรัชดารักนะทุกคน ดับเบิลยู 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 ดอท ฮุนสมา ดอท คอม รู้ข่าวก่อนใครรู้ไวรู้ลึก เจรัชดารักนะทุกคน ดับเบิลยู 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 ดอท ฮุนสมา ดอท คอม รู้ข่าวก่อนใครรู้ไวรู้ลึก